ในลีกลูกหนังแดนมักกะโรนีได้มีข่าวอัปเดตเกี่ยวกับสโมสรแชมป์สคูเดโตปีล่าสุดอย่างงูใหญ่อินเตอร์มิลานเกิดขึ้นอีกแล้วล่ะครับและว่ากันว่าข่าวข่าวนี้ครับคือข่าวใหญ่ของสโมสรพอล่าสุดได้มีการยืนยันแล้วครับว่าทัพเนรัสซูรีได้มีการเปลี่ยนแปลงกลุ่มทุนใหม่เป็นที่เรียบร้อยโดยเปลี่ยนจากเดิมครับกลุ่มทุนซูหนิงกรุ๊ปจากประเทศจีนกลายมาเป็น Oaktree กองทุนจากประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเองแหละครับ ถ้าหากย้อนกลับไปการเทคโอเวอร์ดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากที่ซูหนิงกรุ๊ปพวกเขาไม่สามารถหาทางชำระหนี้ที่มีอยู่ราวๆสามร้อยเก้าสิบห้าล้านยูโรได้ทันเส้นตายเมื่อช่วงวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาและหลังจากนั้นครับก็ได้มีการแถลงการที่ได้ระบุว่านับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบสี่ กองทุนที่จัดการโดย Oaktree เป็นเจ้าของอินเตอร์นาซิอองนาลมิลาโนแล้วเรื่องนี้เกิดขึ้นหลังจากที่ความล้มเหลวในการชำระหนี้ระยะเวลา สาม ปีที่ Oaktree ให้แก่บริษัทแม่ของอินเตอร์ซึ่งหมดอายุลงในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบสี่ โดยมียอดเงินทั้งหมดราวๆ สามร้อยเก้าสิบห้า ล้านยูโรและทางด้านของอเลฮันโดร กาโนกรรมการผู้จัดการและหัวหน้าฝ่ายยุทธศาสตร์โอกาสในยุโรปของ Oaktree ได้กล่าวเสริมว่าในฐานะเจ้าของใหม่เราทราบดีว่าเรามีภาระหน้าที่อันใหญ่ยิ่งต่อชุมชนและมรดกที่เป็นประวัติศาสตร์ของอินเตอร์เรามุ่งมั่นที่จะสร้างความสำเร็จระยะยาวให้แก่เนรัสซูรีและเชื่อว่าความทะเยอทะยานของเราสำหรับสโมสรเป็นไปตาม passion แฟนๆในอิตาลีและทั่วโลกเป้าหมายแรกของเราก็คือการโฟกัสไปยังการจัดการและเสถียรภาพทางการเงินของสโมสรเรามีความเคารพอย่างยิ่งต่อทีมบริหารของอินเตอร์และตั้งตารอที่จะได้ร่วมงานกับพวกเขาอย่างใกล้ชิดเพื่อนำเสนอความเป็นผู้นำที่แข็งแกร่งให้แก่สโมสรการได้ดาวดวงที่สองคือโมเมนต์สำคัญของสโมสรและเป้าหมายของเราก็คือการสานต่อความสำเร็จในสนามโดยเส้นทางเดินที่มีความเติบโตและความสำเร็จในระยะยาว Oaktree และทีมบริหารของอินเตอร์จะทำการติดต่อกับหุ้นส่วนสำคัญของสโมสรในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าเพื่อทำให้แน่ใจว่าจะมีการเปลี่ยนผ่านอย่างไร้รอยต่ออเลฮันโดร กาโนกรรมการผู้จัดการและหัวหน้าฝ่ายยุทธศาสตร์โอกาสของยุโรป Oaktree กล่าว และก่อนจากกันไปในวันนี้ครับก็ขอฝากทุกคนนั้นช่วยกดไลค์รวมถึงกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัดเกมทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ